สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้คนสงขลาดีใจไหมฮะ ได้รัฐมนตรีเพิ่มอีกหนึ่งคนเนี่ย
โอ้ไม่ดีใจเลยครับ
ไม่ดีใจเลยเหรอ
ใจเลยผมว่ามีแต่เสียงด่าทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม
ก็พยายามถามดูนะครับจริงๆไม่ต้องถามแล้วครับเพราะว่า ผมไม่เคยได้รับข้อความไม่เคยได้รับโทรศัพท์มากมายถึงขนาดนี้
ครับ
นะครับ ก็ด่ามากเราดูใน TikTok อยู่ใน Facebook ดูในอะไรคือแทบจะไม่มีใครชมเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเราไปดูที่พรรคประชาธิปัตย์เพจของพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็โดนถล่ม
ถล่มเลยใช่
แล้วคนพรรคประชาธิปัตย์เองนะครับมีตัวตน
ครับ
ไม่ใช่เป็น robot ไม่ใช่เป็นอวตารไม่ใช่ครับมีตัวตนทั้งหมดเพราะว่าไอ้คนที่ถูกลบคอมเมนต์ออกเนี่ย
อืม
เขียนมาหาผมว่าทำไมต้องไปลบคอมเมนต์เขาเขาไม่ใช่อวตารเขาคือ
<laughs>
ครับ แต่เห็นเลย เวลานักการเมืองทำอะไรที่มันสวนกับความเป็นจริงที่ประชาชนอยากต้องการให้เกิดเนี่ยมันก็จะเกิดกระแสแบบนี้ครับกระแสที่เรียก
ฮะ ครับ
กูไม่กลับเลยนะครับ
อืม
แล้วปัญหาว่าผู้บริหารเองก็ยังไม่สำเนียก
อืม
ถึงเสียงขวัญที่กำลังบอกคนประชาธิปัตย์ว่าอย่าทำแบบนี้นะครับ
อืม
เพราะว่า ผู้บริหารอาจจะไปคิดว่ากระบวนการประชาธิปไตยก็คือพอไป วันเลือกตั้งเสร็จไปหย่อนบัตรในหีบเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จบมันไม่ใช่ครับ
ครับ
น้องประชาชนย่อมมีสิทธิ์ที่จะดูย่อมมีสิทธิ์ที่จะตักเตือนคนที่เขาเลือกเข้าไป
ครับ
นะครับ ทีนี้บังเอิญเนี่ยคนที่เขาเลือกประชาธิปัตย์เข้าไปเนี่ยเขาเลือกเพื่อให้เราไปต่อสู้กับระบอบทักษิณ
อืม
ที่กำลัง แต่วันนี้คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบอบทักษิณเนี่ย
ครับ
ว่าจะให้ผมไปตอบพี่น้องประชาชนชาวประชาธิปัตย์ที่เลือกเข้ามาเพราะเหตุผลนี้อย่างไร
อืม
แต่ถ้าปี66เนี่ย ทางผู้บริหารพรรคบอกว่าต่อไปนี้เราไม่สู้แล้วระบอบทักษิณไม่มีความจริงเราต้องไปช่วยระบอบ
ประกาศออกมาเลย ประกาศออกมาเลย อ่า
นะครับ วันนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าอาจจะเหลือแค่ประมาณคนสองคน
ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ทีนี้ด้วยเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าคุณศิริโชคถึงตัดสินใจลาออก
ใช่ครับผมจริงๆน่าจะเป็นคนเกือบสุดท้ายแล้วที่ลาออกนะครับ
อืม
ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์ลาออกก็มีคนทยอยลาออกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ผมนี่ก็ยังพยายามที่จะอยู่กับประชาธิปัตย์ เพราะเป็นบ้านผมเนี่ยมา30 ปีแล้ว
ใช่ใช่
พยายามมองนะครับเวลาผมไปงานเนี่ยเจอกับท่านชวนเนี่ยท่านชวนก็จะเรียกผมไปตลอดว่าศิริโชคอย่าเพิ่งลาออกนะ
<laughs>
แล้วก็บอกทนไปก่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะครับ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง อืม
ก็เฝ้ารออดทนนะครับเฝ้าอดทนรอไปเรื่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายเราเห็นทิศทางของพรรคเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น
ครับ
ทางของพรรคไม่ต้องการให้พรรคเป็นคู่แข่งหลัก
อืม
แต่ต้องการเป็นเพียงพรรคสำรอง ที่ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 10-20 คนเพื่อไปต่อรองเอาตำแหน่งรัฐมนตรี
ครับ
ผมคิดว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ ผมก็มีความรู้สึกว่าไอ้ที่ผมเป็นนักการเมืองเนี่ยเพราะอุดมการณ์
ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยธุรกิจที่บ้านผมก็มีไม่จำเป็นต้องมาหาเศษหา
ใช่ใช่ใช่
ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ต่อไปแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
อืม
และ แบบทุกข์อะครับ เพราะทุกครั้งที่เห็นผู้บริหารพรรคออกมาให้สัมภาษณ์
ครับ
หรือเห็นผู้บริหารพรรคเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกเป็นทุกข์และเครียดมากครับก็เลยตัดสินใจครับว่าพอเห็นว่าแนวโน้มว่าจะไปร่วมกับระบอบทักษิณเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องถอยออกเพราะว่าตอนที่ผมไปหา ครับเรามีสัจจะวาจากับพี่น้องประชาชนว่า ให้เขาเลือกเราเพราะอะไร
ครับ ผมยังจะเรียกพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นประชาธิปัตย์ได้ไหม
เป็นแต่ชื่อครับ แต่ว่า
<laughs> แต่ยังอยู่นะชื่อยังอยู่นะ
ชื่ออยู่คือมันเหมือนต้น
ชื่อยังอยู่ อืม
ไม้ครับที่รากแก้วรากต่างๆนี่มันถูกถอนมาหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอุดมการณ์วันนี้มันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยครับ
ครับ
ก็ไม่ต่างกับพรรคอื่น นะครับเพียงแต่ว่าชื่อประชาธิปัตย์
อุดมการณ์ของพรรคยังอยู่แต่ว่าอุดมการณ์ของคนในประชาธิปัตย์อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่อุดมการณ์บนกระดาษของพรรคแบบยังอยู่แต่ว่า
ยังอยู่
ชื่อก็คือตึก
ครับ
แต่ว่าวิญญาณของพรรคเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ คน ทีนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีวิญญาณเหลือแล้ว
ครับ